สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ประโยชน์ของผักที่เราชอบกินกันนะคะ เรามาเริ่มจากผักกาดขาวเลยนะคะ ผักกาดขาวมีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็ช่วยในด้านอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ผักกาดขาวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ผักกาดขาวมีแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ และยังช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง ช่วยให้เราเจริญอาหารนะคะ รับประทานอาหารได้มากขึ้น แล้วก็ยังช่วยแก้กระหายได้ด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานเป็นปกติ แล้วก็มีแคลเซียม มีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตสูงนะคะ และยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ผนังหลอดเลือดอีกด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์คร่าวๆของผักกาดขาวที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้นะคะทุกคน เรามาต่อกันด้วยประโยชน์ของผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอมช่วยอะไรบ้างนะคะ มีส่วนช่วยอะไรบ้างนะคะ ผักกาดหอม มีส่วนช่วย ลดน้ำหนักนะคะ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องผูกนะคะ แล้วก็ บำรุงกระดูกนะคะ ลดความเสี่ยงจากการเกิดต้อกระจกได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผักกาดหอมยังมีวิตามินซี วิตามินเค วิตามิน A วิตามิน B9 หรือโฟเลตนะคะ เบต้าแคโรทีนนะคะ แมกนีเซียม แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ ที่อาจช่วยบำรุงกระดูกต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยควบคุมการทำงานของ อัตราการเต้นหัวใจของเราอีกด้วยนะคะ รวมทั้งเส้นประสาท แล้วก็ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นทำงานเป็นปกตินะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์คร่าวๆ ของผักกาดหอมที่เรา นำมาแชร์กันในวันนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่ผักกวางตุ้งเลยนะคะ ว่าผักกวางตุ้งมีประโยชน์ยังไงบ้าง มีส่วนช่วยในด้านใดบ้างนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ช่วยบำรุงและรักษาสายตานะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ แล้วก็ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ ช่วยป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมนะคะ ช่วยเพิ่ม ความกระฉับกระเฉงให้กับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยให้การขับถ่ายของเรา สะดวกขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็ยังป้องกันการท้องผูกได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ยังช่วย มีส่วนช่วยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งกล้ามเนื้อเสื่อมนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการเป็นตะคริวได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ ประโยชน์ของผักกวางตุ้งคร่าวๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ จริงๆแล้วมีประโยชน์ทุกผักก็คือมีประโยชน์เยอะกว่านี้มากนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกผักทุกชนิดนะคะ มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ ขอให้ทุกคน รับประทานในทางที่ถูก แล้วก็จะได้ประโยชน์ที่มากขึ้นนะคะ ฝากทุกคนนะคะ คุณผู้ฟังนะคะ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ ครั้งหน้าจะเอาประโยชน์ของผักอื่นๆ มาแชร์ให้ได้ฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ